วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะครับ สำหรับแมคโครทีมงานดุกดุยดินด่วนนะครับ ได้ทำการขุดลอก นะครับขุดลอกหน้าดินตรงนี้นะครับ เป็น คลองสาธารณะนะครับ ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าชื่อคลองนี้เป็นชื่อคลองอะไรนะครับลำมาดหรือเปล่าหรือว่าคงจะไม่ใช่ลำมาดนะครับ เพราะว่าเป็นคลองสาธารณะที่ เป็นหลอดคลองที่ นะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็ได้ทำการขุดลอกวันนี้เป็นวันที่2แล้วนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้นะครับ ลงมือทำ นะครับ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เมื่อวานนี้นะครับ วันนี้เริ่มต้นแต่เช้าเลยนะครับ ก็จะไปสุดอยู่ที่ ประมาณ210 เมตรนะครับ210 เมตร ความกว้าง30 เมตร ความลึกอยู่ที่2 เมตร 50นะครับ ก็คงจะลึกประมาณนี้นะครับ แบบช่วงฝั่งที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ ดินค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ เพราะว่าดินถ้าเอาไปใช้ ถมบ้านหรือเอาไปทำอะไรเนี่ย ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะเหมือนดินเหนียวนะครับ จะแน่นๆหน่อย นะครับ <laughs> น้องส่งซิกมาอีกแล้วน้องส่งซิกมาอีกแล้วนะครับ <laughs> ทีมงานดุกดุยดินด่วนของเรานะครับ แต่ฝั่งนู้นจะเป็นเละๆหน่อย จะเป็นเละๆหน่อยนะครับ แต่ฝั่งนี้ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ทีมงานดุกดุยนะครับ ก็ทีมงานเดิมคนขับเดิมนะครับ ตัวซ้ายมือผมเนี่ยก็คือคุณพ่อ นะครับ คุณพ่อ ฝั่ง ขวามือตัวนู้นก็คือคุณลูกครับ เพราะว่าพ่อกับลูกขับแมคโครคนละตัวนะครับ วันนี้ก็มาทำงานพร้อมเพรียงกัน ได้ยินข่าวว่ามีค่าจ้างพิเศษนะครับ แรงอัดฉีดของ ท่านรองดุกดุยนะครับ อัดฉีดแมคโคร2ตัวนี้นะครับ เป็นค่อนข้างที่จะ ราคาค่าขุดนี่ก็สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ ก็หลายตังค์นะครับ ก็คงจะไม่ แจ้งราคาให้ทราบนะครับ เพราะว่า ก็จ้างดีครับ จ้างดีค่าจ้างดีนะครับ ก็ เป็นลักษณะเหมือนงานเหมาเลยนะครับ ให้ทำเร็วก็คือจบเร็ว นะครับทำวันเดียวจบก็ไม่ว่ากันก็จ่ายตามจำนวนเงินที่เปอร์เซ็นต์ที่ให้เลยนะครับท่านรองดุกดุยใจถึงมากครับ นะครับ ก็คงจะใช้เวลาขุดประมาณสัก10 วันนะครับ ตามที่ท่านรองดุกดุยประเมินวันเวลาไว้ประมาณ10 วัน นะครับ อาจจะเร็วอาจจะช้าก็อยู่ที่ฝีมือของ คนขับแมคโครนะครับ ว่า จะหยุดไหมหรือจะลุยต่อ เนื่องเลย นะครับ อยู่ที่คนขับแมคโครอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเร็วหรือจะช้านะครับ ครับผม วันนี้ท่านรองดุ๊กดุ่ยไม่มาครับคงจะไปธุระนะครับ ก็คงจะมีแต่แมคโคร2ตัวทำงานอยู่นะครับ ทำงานไม่ยากครับงานเป็นหน้าขุดลอกหน้าดินออกเฉยๆนะครับ อันนี้จะได้หรือยังไม่รู้นะผมประเมินดูว่า จะได้หรือยังครับ30 เมตรเนาะสายตาไม่ค่อยดีด้วย น่าจะได้แล้วนะครับ นะถ้าจะขาดก็คงจะขาดนิดหน่อย นะครับมันต้องมาแต่งขอบ slope อีกนะครับว่างั้นคุณ ดุ๊กดุ่ยแจ้งว่าต้องแต่งขอบ slope อีก นะครับ ก็ต้องรอดูผลงานต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวคุณลูกครับเนี่ยผมซูมเข้าสุดๆแล้วนะครับ ภาพจะชัดหรือเปล่าไม่ทราบนะครับก็คงจะพอดูได้เนาะอันนี้ผมซูมเต็ม speed แล้วนะครับ นี่ลูกชายนะลูกชายขับ อันนี้คุณพ่อขับ ตัวนี้คุณพ่อขับ ก็ ลักษณะขับก็คงจะฝีมือใกล้เคียงกันครับระหว่างคุณพ่อกับคุณลูกนะครับแต่ สังเกตดูตามสายตาคุณพ่อจะนิ่มกว่านะครับตามภาษาคนอายุเยอะเลยเนาะ ผู้คนมีประสบการณ์นะครับและดูจะนิ่มๆนะครับนิ่มๆคุณลูกก็คล้ายๆกันครับฝีมือคล้ายๆคุณพ่อแต่จะดุดันนิดนึงครับจะดุดันนิดนึง นะครับตามอารมณ์ของวัยรุ่นเนาะ ครับ เดี๋ยวผมซูมกลับคืนนะครับ ครับเต็ม speed แล้วนะครับเนี่ยสุดแล้วซูมสุดแล้ว นะครับ แมคโคร2ตัวนี้ทำงานคล้ายๆกันเลยนะครับเนี่ยดูคล้ายๆกันเลย ลักษณะคล้ายๆกันเพราะว่าอุปนิสัยคนขับครับมันก็อยู่ที่คนขับนะครับ คนขับนิสัยยังไงแมคโครก็เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าใช้คนบังคับนะครับ แล้วทีนี้แมคโคร2ตัวนี้ทำงานคล้ายกันเลยก็คงจะนิสัยคล้ายๆกันเพราะว่าเป็นคุณพ่อคุณลูกและดูก็ ความนิ่มนวลคล้ายๆกันแต่ว่าจะอาจจะเหลื่อมล้ำกันนิดนึงนะครับเพราะดูตามอารมณ์ของคนขับ นะคุณพ่อก็จะนิ่มๆนะคุณลูกนิ่มเหมือนกันครับแต่จะออกมาทางดุดันนิดนึงนะครับ ก็ฝีมือคล้ายๆกันนะครับ ทีนี้ผลงานที่ขุดนะครับก็ จะออกมาใน ลักษณะเหมือน ผลงานอาจจะดีหน่อยนะครับเพราะว่า ทำงาน เร็วนะครับทำงานเร็ว แล้วก็ไม่มีสะดุดนะครับเพราะว่า นะมันอยู่ที่แมคโครด้วยนะครับอยู่ที่รถด้วย รถสภาพดี นะครับรถสภาพดีแล้วก็ไม่มี เสียไม่มีชำรุดอะไรก็จะเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็อยู่ที่คนบังคับด้วยครับ คนบังคับที่มีฝีมือนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ก็รถก็จะไม่สะดุดนะครับรถจะไม่สะดุดแล้วก็ไม่เกิดอาการชำรุดง่ายๆนะครับเพราะว่า เป็นคนที่ มีประสบการณ์และมีฝีมือเนาะ แล้วก็ดีใจกับทีมงานดุกดุยครับที่ปีนี้ปี64เนี่ยงานเขาเยอะเลย นะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ ได้ชมเนาะได้ชม จะติดต่อประสานงานหรือจะจ้างงานก็ทักมาได้นะครับผ่านทางผมนะครับผมวันนี้ผมไม่ได้ขอเบอร์ท่านรองเอาไว้นะครับเดี๋ยวเป็นวันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรศัพท์ของท่านรองลงไว้นะครับ ถ้ามีงานก็ติดต่อท่านรองโดยตรงเลยนะครับได้เลยรองดุกดุยนะครับ ทีมงานดุกดุยดินด่วนนะครับ หรือจะติดต่อมาผ่านทางผมนี่ก็ได้นะครับประสานงานให้ได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ที่ 0806310678 ครับผม ติดต่อมาได้เลยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับได้ชมผลงานการตักดินนะครับ ของทีมงานดุกดุยดินด่วนนะครับได้ตักดิน นะครับ วันนี้จะลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกหนึ่งวันเนาะแล้วก็ทุกๆวันครับก็จะมาทำคลิปให้ดูทุกวันแล้วครับว่าผลงานที่แต่ละวันทำไปเนี่ย ได้มากน้อยขนาดไหนแล้วใกล้จะเสร็จหรือยังนะครับ ส่วนรถดำของเราก็ตอนนี้ ก็ต้องรอนะครับให้แมคโคร ทำงานให้ตรงงานตรงนี้เสร็จก่อนเพราะว่าเป็นงานค่อนข้างที่จะเร่งด่วนนะครับท่านผู้ชม ครับหลังจากที่เสร็จงานตรงนี้เราก็จะไปขุดดินกันต่อนะครับรถดำก็ standby รออยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับ